บานใหญ่ สำหรับเปิดกว้างให้กับทุกคน นะครับที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้น รัฐธรรมนูญปี 40 บอกว่าบางคนไม่ถนัด ที่จะไปลงรับสมัครรับเลือกตั้ง นะครับพูดง่ายๆไปตะเวนหาถึงตลอดทำไมไม่ได้ ก็กำหนดผู้แทนประเภทบัญชีรายชื่อขึ้นมา บอกว่านี่จะเข้าไปทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ คือในช่องทางอะไรต่างๆนั้นนะครับถ้ามั่นใจว่าเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์สุจริตก็ต้องทำให้ประชาชนเขาแลเห็นและเกิดความเชื่อมั่นว่านี่แหละดีจริงนี่แหละไม่โกงจริงนี่แหละเป็นทองแท้ไม่ใช่ทองชุบนะครับที่โดนแดดโดนฝนก็ลอกแล้ว นะครับนี่เจอไฟก็ยังอยู่เหมือนเดิมทองแท้ไม่แพ้ไฟ ความคิดอ่านเหล่านี้ครับผมถือว่านี่คือความสวยงาม เมื่อ นะครับเมื่อคิดก็นำเสนอ นะครับใครที่คิดต่าง ก็สามารถที่จะใช้ความคิดต่างกันนั้นในการนำเสนอเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเห็นไหมครับในการเสนอเนี่ยในหนึ่งเรื่องนี้ครับความจริงเขาเสนอหลายเรื่องแต่ผมยกตัวอย่าง บางเรื่องเราเห็นพ้องต้องกัน บางเรื่องเรามีความเห็นต่าง นะครับ ผมเห็นด้วยกับ การจัดการเรื่องการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน อย่างเอาจริงเอาจัง แต่ว่าเรื่องให้สนช.เป็นสภาพี่เลี้ยงนั้น ผมมีความเห็นต่างกันนะระบอบประชาธิปไตยมันก็คือเนี่ยนะครับเราก็มีมันก็สามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ ไม่ใช่พอทางนี้เสนอไม่เห็นด้วยเลย ไม่ใช่แต่เห็นไหมครับว่านี่ผมยกตัวอย่างแค่หนึ่งเรื่องเนี่ย นะครับหนึ่งหัวข้อ นะครับเสนอมาเรื่องนะครับเล่าเรื่องมา บอกตอนนี้เห็นด้วยตอนนี้ เห็นต่าง แล้วก็บอกว่าต่างฝ่ายต่างมีสิทธิที่จะอธิบายความกัน ถ้าเราเนี่ยนะครับปฏิบัติกันอย่างนี้กันได้เนี่ยนะครับเราก็ไปกันได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะครับเอาปราบโกงเห็นด้วยกันเลยนะครับเอาทำยังไงออกมากรากฎหมายกันยังไงว่ากัน แต่พอขยับเข้าว่าให้สนช.เนี่ยนะครับเป็นสภาพี่เลี้ยงซึ่งเขาต้องไปเนี่ยนะครับเพราะรถแบบกลางกันไว้แล้วว่ายังไงก็ต้องไปเนี่ยเราบอกเราเห็นต่าง ถ้าเราต่างฝ่ายต่างระดมความคิดเห็นกันแบบนี้ นะครับเคารพซึ่งความเห็นต่างซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าแนวทางการปฏิรูป ประเทศไทย ปลายทางสู่การร่างรัฐธรรมนูญ ก็จะออกตรงกับความรู้สึกของประชาชนมากที่สุด แต่ถ้าว่าเนี่ยนะครับ ฟังความกันไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมว่าปัญหามันเดินไปไม่ถึงแต่ผมเชื่อว่า นะครับว่าการสร้างบรรยากาศแบบนี้แล้วเรายกกันเข้ามาเอานี่ความเห็นนี้ว่ายังไงนะครับแล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์กัน บนพื้นฐานของการไม่ตำหนิกัน ไม่ต่อว่ากันว่าเอ๊ะคิดได้ยังไง นะครับไม่มีลักษณะอันนั้นเอาบอกนี่เอาข้อคิดอย่างนั้น อาจมาจากเนี่ยนะครับสมมติฐานที่เห็นสถานการณ์ เพราะความเป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับพูดได้ง่ายว่า คืออะไรไม่ดีนี่นะครับเขายกการเมือง เช่นว่าป่วยไม่จริงเขาว่าป่วยการเมือง นะครับหรือบางวันเนี่ยนะครับ พอพูดแล้วการเมืองหรือเปล่าหลอกกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นี่คือการสร้างทัศนะความรู้สึกกันว่าการเมืองเป็นอย่างไร แต่ความดีหรือไม่ดีนั้นมันไม่ได้อยู่ที่อาชีพมันอยู่ที่คน นะครับคือทุกอาชีพมีคนดีและคนไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสาระสำคัญที่สุดก็คือว่า คนนะครับประชาชนต้องเป็นผู้คัดเลือก ต้องกลั่นกรองนะครับเพราะเวลาจะต้องดูนั้นต้องดูในทุกๆด้าน นะครับบางคนดูเหมือนภาพพจน์ดีเอาตัวตนกลายเป็นคนละเรื่องเอาโอละพอเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าโลกสื่อสารไร้พรมแดนเวลานี้เนี่ย แต่ละฝ่ายก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบแต่ว่า นะครับเมื่อเราต้องการตั้งใจจะปราบปรามการทุจริตให้เป็นวาระแห่งชาติซึ่งความจริงเนี่ยนะครับทุกยุคทุกสมัยก็มีการพูดเรื่องการปราบปรามการทุจริต แล้วก็ไม่หมดนะครับถ้าหมดแล้วก็ไม่ต้องพูดแปลความว่าการทุจริตนั้นมันเกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระมาโดยตลอดและมันอยู่ในแก่นใจความรู้สึกของคนใครคิดขึ้นมาจะปราบปรามการทุจริตคนเห็นด้วยหมดแหละ เพราะคนไทยชิงชังต่อการทุจริตคอร์รัปชัน ดังนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเรื่องนี้ถูกหยิบยกออกมา คนก็เห็นด้วย เฮโลสารพาสิครับแต่ว่า <coughs> จะปราบยังไง เอาเรื่องคนปราบก่อน วางมาตรฐานปราบยังไง คนไหนสมควรถูกปราบ ทำให้เป็นเรื่องเป็นราว นะครับให้เป็นแบบอย่าง ผมเชื่อว่าถ้าเอากันจริงๆนั้นไม่มีอะไรละครับที่คนไทยทำไม่ได้ เพียงแต่ว่าเราจะพร้อมจะทำกันหรือเปล่า พร้อมจะปฏิบัติอย่างเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันทุกฝ่ายหรือเปล่า เอาจริงกันไหมวาระปราบโกง นะครับเพราะว่าแทนที่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดทุกยุคทุกสมัย เอากันจริงๆและทำกันให้เห็น นะครับใครมีโอกาสจะโกงกันได้บ้างขึ้นลิสต์ไว้ นะครับตรวจแล้วเอาคนนี้บริสุทธิ์บริสุทธิ์ไอ้คนนี้โกงโกงใครเกี่ยวข้องด้วย ทำกันได้หมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานสตงปปชปปท นะครับหรือในแต่ละหน่วยงาน ถ้าเอากันจริงๆเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าแม้ว่าไม่สามารถจะปราบได้ 100% แต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยไปได้เกินครึ่งกับจุดสตาร์ทแห่งนี้ เพียงแต่ว่าเรื่องนี้เอาไว้พูดหรือเอาไว้ทำ ถ้าเอาไว้ทำเนี่ยนะครับผมว่าความคิดความอ่านในเรื่องนะครับการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน มีงานวิจัยมีข้อศึกษามีความเห็นมากมาย ถ้ากางกันจริงๆนั้นจะเกิดประโยชน์สูงสุด ประเด็นต่อมานะครับ ที่มีเรื่องจะต้องถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา สั่งให้อธิบดี13กรม ในสังกัดของกระทรวงยุติธรรม แก้กฎหมายที่ล้าหลังทั้งแพ่งและอาญาสร้างความเป็นธรรมและเท่าเทียมเห็นไหมครับ เรื่องอย่างนี้ครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่แต่ละฝ่าย จะได้มีความพึงพอใจ เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามีหลากหลายเรื่องราวของประเทศไทย ที่ต้องมีการสังคายนาโดยเฉพาะกฎหมายที่ไม่มีความเป็นธรรมและไม่มีความเท่าเทียม โอกาสของพี่น้องนะครับที่จะแสวงหาความยุติธรรมนั้น เข้าถึงอย่างไม่เท่ากัน ปัญหาเหล่านี้เมื่อเจ้ากระทรวงนะครับ สั่งงาน13กรมก็ไปรื้อ และก็ดูกัน และมีเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผมเองก็ยังเห็นว่า มีหลากหลายเรื่องราวนะครับที่จะต้องมีการจัดนะครับของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งนะครับแต่ละฝ่ายมีอิสระระหว่างกัน เช่นนะครับกระบวนการยุติธรรมตั้งต้นตั้งแต่ตำรวจนะครับถ้าเป็นคดีพิเศษก็ DSI นะครับแล้วก็ต้องส่งไปยังอัยการ แล้วก็มาศาลศาลก็มีชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ฎีกา และก็ราชทัณฑ์เป็นปลายทาง และก็สำนักคุมประพฤติ ในกรณีที่ในระหว่าง รอลงอาญาและถูกควบคุมตัว ควบคุมการประพฤติคือเอาตัวออกมาข้างนอกนะครับแล้วก็มีข้อนะครับดำเนินการอย่างไรกันนั้น จะต้องมีการสังคายนากัน ว่า ทั้งกระบวนการนี้นะครับ เพราะตั้งแต่ต้นทาง จนกระทั่งปลายทางนั้น มันขาดความสมดุลกัน ผมยกตัวอย่างนี้นะครับว่าเอาเรือนจำเนี่ยนะครับ นักโทษมากกว่าจำนวนเรือนจำรับได้เนี่ยนะครับเป็นครึ่ง บางแห่งต้องนอนตะแคงกัน เพราะฉะนั้นโทษบางชนิดเนี่ย สามารถควบคุมตัวได้ที่บ้าน นะครับล็อกข้อเท้าเนี่ยนะครับคือออกจำกัดพื้นที่จำกัดบริเวณ รัฐก็ไม่ต้องมาเป็นภาระที่เรือนจำคดีบางคดีนะครับ ที่ผู้ตกเป็นจำเลยไม่มีโอกาสจะต่อสู้ โดยเฉพาะคดีตาสีตาสายายมายายมีทั้งหลายเนี่ยนะครับ รัฐจะอำนวยความยุติธรรมให้เขาได้อย่างไร อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่า หลายชีวิต ที่เขารู้ว่าสู้ไปไม่รู้จะสู้ยังไง มีความเชื่อว่าถ้าสารภาพหนึ่งลดโทษครึ่ง แล้วก็รอการอภัยโทษนะครับตามวาระสำคัญต่างๆแล้วก็ตัดสินใจสารภาพทั้งที่ไม่ได้กระทำความผิด มีคนจนจำนวนมาก นะครับลองไปสำรวจดูครับ ที่ต้องการจะทำเรื่องเป็นจริงก็คือพูดได้ว่าสำรวจจะรู้เลย คือเวลานี้เนี่ยนะครับ ผมเองไม่ได้มีหน้าที่ว่า เราจะได้มา ว่าจะต้องให้สิทธิ์คนที่ต้องถูกขังกันอย่างไรตัวเองก็เคยถูกจับกุมอะไรกันมาแต่เพียงแต่ว่า นะครับเราเองก็ไปเห็นว่าบางคดีเนี่ยนะครับไม่ต้องเป็นต้องรัฐเราต้องไปควบคุมตัว นะครับก็พูดได้ง่ายว่า บางคดีก็ล็อกตัวอยู่ที่บ้านจำกัดบริเวณไม่เป็นภาระกับรัฐและก็ไม่เป็นภัยอะไรกับใคร บางคดีนะครับก็ต้องแยกส่วน เช่นคดีเรื่องยาเสพติดต้องแยกไว้ต่างหาก ถ้าการบริหารการจัดการอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับทุกกระบวนการได้มีการมาประชุมสังคายนาร่วมกันอุดช่องว่างร่วมกันนี่นะครับ กระบวนการยุติธรรมอันนี้ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งมีอีกหลากหลายแง่มุมมีอีกหลากหลายตัวอย่าง ผมเชื่อว่าในแต่ละกลไกเอง ต่างฝ่ายต่างก็รู้นะครับแต่ไม่ได้มีโอกาส ที่จะมาหยิบยกนะครับมาสนทนากัน มาแลกเปลี่ยนและนำพาสู่การปฏิบัติ เพราะการขาดความต่อเนื่องนะครับ ที่จะดำเนินการเช่นข้อเสนอว่าคดียาเสพติดมีศาลยาเสพติดมีอัยการแผนกยาเสพติดอย่างดีมี ราชทัณฑ์เรือนจำสำหรับยาเสพติดทุกอย่างเป็นกระบวนการเดียวกันมีข้อเสนอกันมากมาย แต่ทำไม่ได้ เห็นไหมครับ หรือแม้แต่กระทั่งว่า ระบบอะไรต่างๆนี่นะครับในกระบวนการนี้เนี่ย ถ้าเราจับหยิบยกขึ้นมาสังคายนากันดีๆนะ ผมว่าให้โอกาสกันว่า ระหว่างตำรวจอัยการศาลราชทัณฑ์ ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในสารระบบนี้ ปัญหาอยู่ตรงไหนกันอย่างไร นี่นะครับนี่ก็นับความเห็นของประชาชนนักวิชาการนะครับหรือว่านักกฎหมายส่วนอื่นๆมาร่วมระดมความคิดเพื่อให้เกิดเนี่ยนะครับ ของการพูดง่ายๆว่าปฏิรูปยกกันทั้งกระบวน เพราะมันจะทำเฉพาะองค์กรหนึ่งองค์กรใดไม่ได้เพราะมันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ปลายทางอยู่ที่เดิมกลางทางอยู่ที่เดิมระหว่างทางอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นถ้าจะสังคายนาใดๆต้องเป็นกันทั้งองคาพยพนี่ในเรื่องระบบการจัดการ แต่เรื่องระบบเรื่องความยุติธรรมนั้น ก็จะต้องมาว่ากัน นะครับซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งปวง ผมดีใจนะครับที่ว่ากระทรวงยุติธรรมเริ่มต้นจุดสตาร์ทงานกันแบบนี้ว่า เอาไปดูกันสินะครับไม่ได้มีการวางธงกันล่วงหน้าว่า จะต้องอย่างไรแต่ว่ากฎหมายใดที่ไม่มีความยุติธรรมไม่มีความเท่าเทียมมาแก้เสีย นะครับที่จะทำความยุติธรรมให้เกิดความเท่าเทียมมันลดปัญหาทั้งหมด คือถ้าจับพูดได้ง่ายว่าจับจุดจับโจทย์ปัญหาอันนี้ เนี่ยครับนำพาสู่ความสงบนำพาสู่ความปรองดองนำพาสู่ความสมานฉันท์สร้างความร่มเย็นภายในชาติบ้านเมืองให้เกิดขึ้นมาได้ ถ้าแต่ละส่วนเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้มองใครกันอีกฝ่ายว่าเขาจะต้องเป็นปฏิปักษ์อย่างไรกันแต่มองว่าเขาคือพลเมืองก็คือประชาชนที่ควรจะได้รับสิทธิเสรีภาพและได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ถ้าหลักคิดมันเป็นแบบนี้นะครับหนทางที่เรามองไปข้างหน้า เราก็พอมีความหวังว่า ความสำเร็จเนี่ยนะครับ จะมากจะน้อยเนี่ยเป็นเรื่องรองนะครับ แต่ความตั้งใจ เจตนารมณ์ต่างๆนั้น นะครับเป็นเรื่องหลัก ถ้าจิตใจที่มันดีจิตใจที่มันสะอาดเนี่ยนะครับไม่มีเรื่องความอคติเจือปนแล้วนั้น ผมเชื่อว่าทุกอย่างนะครับสามารถแก้ได้ นะครับและก็จะมีใจความเนื้อหา ที่ประชาชนแต่ละส่วนรับได้เห็นไหมข้อเสนอแบบนี้ คือผมประเภทไม่ใช่ว่าเอาถ้าเสนออย่างนี้ไม่ฟังเลยนะครับ เป็นน้ำเต็มแก้วไม่ใช่ แต่เห็นว่าแค่คิดก็ถูกแล้ว บางเรื่องเนี่ยครับแค่คิดก็ผิดแล้ว แต่ว่านี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแต่บอกว่าเอา13กรมให้ไปดูมากฎหมายใดที่ไม่มีความเท่าเทียมไม่มีความยุติธรรม นำมาเสนอจะได้ไปแก้ แค่คิดดีเนี่ยนะครับ ก็ได้รับการยอมรับไปแล้ว แต่ว่าถ้าคิดนะครับจะทำสิ่งไม่ดีแค่คิดก็ผิดแล้วแต่นี่แค่คิดก็ถูกแล้ว ส่วนเรื่องผลความสำเร็จเรื่องนั้นเรื่องอะไรนั้น เป็นเรื่องปลายทาง นะครับแต่ว่าถ้าจุดตั้งต้นสตาร์ทอย่างนี้แสดงว่านะครับความเข้าใจความรู้สึกอันนี้ประชาชนสามารถซึมซับได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ผมเองก็เห็นว่า บรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะครับ อะไรนะครับเป็นเรื่องนะครับเรื่องดีก็ว่าดี ไม่ดีก็ว่าไม่ดีแต่ก็วิพากษ์วิจารณ์กันในลักษณะที่มันสร้างสรรค์นะครับกสทช.ก็ไม่ต้องอึดอัดใจด้วยนะครับไม่ได้ฟังไปลุ้นไปนะครับแต่ว่าที่มาสนทนากันนั้น เพื่อต้องการจะหาทางออกให้กับชาติบ้านเมือง นะครับวันนี้ตอนออกรายการเนี่ยนะครับยังทักวันผิดเป็นวันจันทร์ทั้งที่เป็นวันอังคารอยู่เลยแต่ว่าเรียนกับท่านทั้งหลายว่า เราเองต้องการนะครับทำทุกเรื่อง หรือเสนอทุกเรื่อง ในสิ่งที่มันถูกต้อง ซึ่งนะครับพร้อมจะเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง และผมเรียนอีกครั้งหนึ่งว่า นะครับวันมะรืนนี้ วันพฤหัสที่จะไปสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น ก็ไปนะครับอย่างสันติวิธีอย่างสันติ ต้องการร่วมกันพูดคุยนำเสนอหาทางออก ร่วมกันไม่ต้องการสร้างบรรยากาศแบบนี้ เพราะแต่ละฝ่ายเองก็รอที่ผสมโรงกัน นะครับท้ายที่สุดจะนำพาสู่ความขัดแย้งไม่ได้หวั่นวิตกเรื่องคดีความอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะต่อสู้กันมายาวนานอยู่แล้ว นะครับ ออกมาเรื่องไหนก็สามารถตอบโต้ได้ทุกประเด็นอยู่แล้วพูดง่ายๆว่าแทบทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในความจำในสมองกันอยู่แล้ว เพราะเป็นสิ่งที่เราได้ต่อสู้กันมายาวนานเก็บรายละเอียดต่างๆมากมาย นะครับทั้งที่เป็นของอื่นๆที่เป็นหลักฐานนั้นก็มีอย่างครบถ้วนกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ผมไม่ต้องการได้บรรยากาศของบ้านเมืองนั้น นะครับมันกลับไปถึงจุดนะครับที่เราจะต้องมาฟาดฟันอะไรกันใหม่ เวลานี้เมื่อเราต้องการจะหาทางออกนะครับให้กับประเทศไทย รายการมองไกลนั้นเรายังยืนยันว่ามองไกล ในแนวทางนะครับและหนทางแห่งความยุติธรรม ซึ่งจะแก้ไขปัญหาของชาติอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับพบกันใหม่ในวันพุธพรุ่งนี้นะครับกับรายการมองไกลวันนี้สวัสดีครับ